TOYOTA CAMRY HYBRID ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เจ้า Hybrid พร้อมแถบประตูด้านนี้เลยนะครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นฉ่ำเลยตัวนี้ เบาะไฟฟ้าทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ แบตเตอรี่ผมบอกก่อนว่าตัวนี้เจ้าของเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนจากศูนย์ด้วยประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง คุณใช้ยาวๆไปเลย พิเศษเลยครับลูกค้าเหลือ สวัสดีครับ ผมเซลจีนะฮะ เจอกันเช่นเคยนะครับ จากตลาดรถยนต์มือสอง TK GOOD CAR นะครับ เต็นท์ของเราก็อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะ มีรถให้เลือกมากกว่าถึง สองร้อย คันนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาแถวนี้ หรืออยากจะแวะชมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ หาไม่ยากนะฮะ ติดถนนเลยนะครับ วันนี้ผมเซลจีดมีรถมาหนึ่งคันมานำเสนอ ซึ่งเป็นรถระดับผู้บริหาร แล้วก็เป็นรถระดับซีดานรุ่นใหญ่นิดหนึ่งนะฮะแต่ราคาบอกก่อนว่าย่อมเยามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ นั่นก็คือเจ้า TOYOTA CAMRY HYBRID ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ อ่ะ รถบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะฮะว่าเรารถคันนี้มันน่าใช้ขนาดไหน เราก็ออปชั่นภายนอกภายในจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ ลำดับแรกเรามาชมกันเลยเจ้า TOYOTA CAMRY HYBRID ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับ ให้มาด้วยสีบรอนซ์สีบรอนซ์เงินนะฮะสาบ้านๆเราก็สีบรอนซ์เงิน จริงๆในเล่มก็คือตามขนส่งก็จะเรียกสีเทานะครับอ่ะสวยงามเลยนะฮะ ด้านหน้าก็มาด้วยกระจังด้านหน้า เป็นแบบโครเมียมเลยนะครับนะฮะ แล้วก็มีเจ้าโลโก้ Toyota ตัวนี้มองเห็นเด่นชัดเลยนะครับสำหรับเรื่องไฟหน้านะ ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้ามาด้วยโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะมีเลนกระจกที่เป็นแบบสีฟ้าก็คือสัญลักษณ์ของเจ้าไฮบริดเขาเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็ให้มาด้วยไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็มีโครเมียมตรงไฟตัดหมอกสวยงาม พร้อม marking sensor อยู่ สอง จุดเลยนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงซึ่งรับลมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ สีเดิมๆสวยเลยนะครับ พร้อมแถบโครเมียมตรงประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถเลย ก็คือสี บอลเงินนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับแถบเหมือนเดิมฮะตัวนี้เจ้า Toyota Camry สไตล์เดิมๆของเขาก็คือมีโครเมียมพร้อมมือเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะครับกุญแจก็แบบเป็น smart keyless แล้วนะครับแล้วก็มีแถบด้านตรงด้านล่างตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เจ้าไฮบริดพร้อมแถบประตูด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมหน้ายางกันเลยนะครับตัวนี้ล้อแม็กก็แบบอลลอยสีสีเงินเลยนะฮะสีเดียวกับตัวรถเลยสวยงามมากแล้วก็ยางที่ให้มาก็เป็นโยโกฮาม่าเป็นยางใหม่ๆเลยนะครับพร้อม ล้อแม็กก็จะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ก็คือเจ้าขอบ สิบหกเลยพร้อมดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ครับเดี๋ยวเรามาชม ความสวยงามด้านหลังกันเลยนะฮะเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับ ด้านท้ายก็บอกบอกเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟสัญลักษณ์ของเจ้า Hybrid ก็เลยก็จะมีแถบสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับดวงไฟตัวนี้ก็มองเห็นเด่นชัดนิดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ฮะสัญลักษณ์ไฮบริดนะฮะเจ้าโลโก้ Toyota ตรงกลางพร้อมแถบโครเมียมตรงฝาท้ายด้วยนะครับแล้วก็ Marking Sensor ทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับพร้อมกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะอันนี้นะฮะก็เพื่อความปลอดภัยเลยนะครับกระจกก็โอเคติดฟิล์มให้เรียบร้อยมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยมีไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าเปิดด้านท้ายกันเลยนะครับมาเรามาชมกันเลยว่ารถ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนมาด้านท้ายไหมครับอันดับแรกเลยผมให้ตากล้องมองฝั่งด้านซ้ายก่อนนะตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ผิวแห้งๆบางๆเดิมๆรอยเมคอาร์ตยังสวยงามคมชัดเห็นชัดๆเลยนะครับเอานิ้วลูบบางๆก็จะมีความคมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผิวสีก็จะเป็นแบบด้านๆสวยงามนะครับแล้วก็นี่ฮะตะเข็บเดิมนะครับไม่มีร่องรอยในเรื่องมีอุบัติเหตุชนด้านท้ายมานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมมาฝั่งด้านขวาบ้างนะครับตัวนี้เหมือนเดิมฮะเหมือนด้านซ้ายเลยรอยเมคอาร์ตเดิมทุกอย่างผิวแห้งบางเดิมเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะอ่ารอยเมคอาร์ตอยู่ครบนะตะคงตะเข็บเดิมไม่มีการชนด้านท้ายมาฝา ท้ายด้านหลังก็ตะเข็บเดิมตรงแนวสวยงามเลยผิวแห้งบางเดิมนี่แหละครับ ไม่มีการเปลี่ยนฝาท้ายไม่มีการแกะทำสีเดิมเลยนะครับนะตากล้องซูมมาเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายเลยฝั่งตรงนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เจ้าของด้านท้ายด้วยนะครับจะมีแบตเตอรี่ตรงนี้อ่านะครับหนึ่งลูกนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายผมว่าก็กว้างขวางเนาะ ก็สามารถเก็บอ่าพวกกระเป๋าเดินทางได้แล้วก็สัมภาระต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีตัว ล้ออะไหล่ให้ด้วยเลยนะครับพร้อมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบไม่ว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกถอดล้อเลยนะครับอันนี้นะครับ นะอันนี้นะ ล้ออะไหล่เดิมๆเลยไม่ลงพื้นเลยนะครับ ข้างในเลยเดี๋ยวให้ตากล้องซูมด้านในนะรถไม่มีช้อนท้ายมานะครับมาให้ดูจะชัดเลยนะรอยซีลกาวเดิมทุกอย่างผิวแห้งบางไม่มีการโป๊ะไม่มีการทำสีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกี่ยวกับตรงประตูบ้างนะฮะแล้วก็ ไม่ว่าฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งด้านหลังว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุ ชนด้านข้างมาไหมครับอ่ะผมเปิดให้ลูกค้าดูเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยเมคอาร์ตเดิมเลย ประตูฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเดิมไม่มีการแกะ ไม่มีการโป๊ทำสีใหม่เลยนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยอันนี้รถคันนี้ผมบอกเลยว่ารับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขุมพลังด้านหน้ากันเลยนะครับเจ้า TOYOTA CAMRY HYBRID ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ตอนนี้กำลังให้ความนิยมมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะประหยัดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเชื้อเพลิงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาเบาด้วยอ่ะผมเปิดมาแล้วนะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมเลยนะรถสวยๆดูกันง่ายๆนะอันดับแรกเลยสังเกตเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายทั้งบนทั้งล่างไม่มีการแกะไม่มีการไขไม่มีการซีลใหม่ฝากระโปรงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนรับประกัน นี่นะฮะรอยหัวน็อตบางคนด้านซ้ายเดิมหัวน็อต โช้คมีรอย คิว อันนี้อันนี้มีรอยอ่ะฮะ คิว ซี นะมีแต้มทุกอย่างเลยรอยแม็กอาร์ตเดิมทุกอย่างเลยผิวแห้งๆบางๆเดิมไม่มีการโป๊ส่วนคานหน้าตัวนี้ก็จะมีพลาสติกด้านหน้า รองรับอยู่นะฮะแต่ว่าคานหน้านี้สวยงามเลยนะครับอ่ะอันดับต่อไปผมขอฝากระโปรงเลยนะครับด้านบนเลยนะฮะนี่นะตะเข็บเดิมนะครับแกะลูกยางนิดนึงไม่มีการซีลใหม่ไม่มีแกะใหม่สติ๊กเกอร์เดิมนะครับมอกอยู่ครบ แล้วก็ตัว ผืนกันความร้อนก็เดิมๆเลยโช้คยังแน่นๆเดิมๆเลยนะครับ หัวน็อตฝั่งด้านขวาไม่ว่าจะเป็นบนล่างเดิมเลยไม่มีการแกะเดิมเนี่ยนี่นะครับเบื้องต้นเลยนะการดูรถนะสวยๆนะครับแล้วก็บางคนฝั่งขวาบางๆเดิมๆน็อตเดิมเบ้าโช้ครอย คิว ซี อยู่ครบน็อตไม่มีการแกะตัวนี้ระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส สี่ล้อตัวนี้ก็เรียกเป็นแบตเตอรี่ของเจ้าไฮบริดเขาเลยนะครับตัวนี้ก็ก็ใช้งานผสมผสานกับ น้ำมันนะฮะก็คือตัวนี้แรงม้าที่ให้มาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับทุกอย่างเลยเดิมหมดเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ด้านหน้านะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันเลยนะครับเจ้า TOYOTA Camry สองจุดสี่ Hybrid นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแท้เลยนี่สวยงามเลยนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับจะมีระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ แผงข้างเดิมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในเลย อ่ะกุญแจอยู่นี่เลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แบบคีย์เหล็กเลยนะครับ สตาร์ทกันเลย ปึ๊บอ่าง่ายๆนะมันจะขึ้นระบบขึ้น ready โอเคสตาร์ทเรียบร้อยแล้วแอร์เย็นฉ่ำเลยตัวนี้ นะครับมาอันดับแรกเราก็มาดูเลยนะคอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น ไม่เหนียวด้วยนะตัวนี้นะตัวอ่าเขาเราออกแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ อ่าเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยโตต้าเนี่ยเขาออกแบบมาใหม่ๆไม่เหนียวถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยผมเจอมาเหนียวเยอะตัวนี้ผสมผสานทุกอย่างองค์ลงตัวเลยนะเป็นสี สีออกเทาๆนะครับพร้อมลายไม้ดูหรูหรานิดนึงนะครับ เกะตัวนี้ก็จะเป็นสีครีมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลายไม้สวยหรูเลยตรงนี้นะ ดูแล้ว perfect มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแผงประตูตัวนี้ก็จะมีลายไม้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะฮะอ่าแบบอ่าแอร์ดิจิตอลเลยนะ มีปรับโหมด ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะให้ท่านเลือกตามใจชอบเลยนะ ส่วนวิทยุตัวนี้ไม่ได้เป็นจอนะครับ ก็จะเป็นแบบเล่นซีดีนะ เล่น ทุกอย่างได้เลยนะครับ ตัวนี้นะพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะ เป็นแบบสี่ก้านอ่าสวยงามนะครับ โหมดต่างๆ ก็มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะ ฝั่งขวาก็จะปรับเกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์นะก็จะเป็น auto หรือว่าอุณหภูมิการปรับแอร์ ฝั่งซ้ายก็เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะ ปรับเปลี่ยนช่องนะ แล้วก็เป็นโหมดต่างๆ ทุกอย่าง แล้วก็มีจะมี cruise control ให้ด้วย กระจกก็จะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตัวนี้เลยนะครับ ส่วนเบาะด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้าทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะ ปรับได้แปดทิศทางนะครับ มีโหมดมีพัดลมตรงนี้ให้ด้วยนะ ตรงเบาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีม่านม่านท้ายให้ด้วย ม่านหลังให้ด้วยเรียบร้อยนี่ ขึ้นสวยงามสำหรับบังแดดนะครับ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับ นะตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ มีช่องเสียบอ่านี่นะมี power นิดหนึ่งเนี่ยแล้วก็เล่นตัวช่องเล่น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับ ระบบนะ ตัวนี้ก็จะมีกระจกบังแดดนะไม่ว่าฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งมันก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับอ่าเรียบร้อย มีที่ใส่แว่นให้เรียบร้อยเลยนะครับมีที่ใส่แว่นเกะใส่แว่นแว่นตาเนาะมีไฟให้สองดวงนะครับกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบปรับแบบปรับเรืองแสงแบบอัตโนมัติให้เรียบร้อยเลยนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะรถบ้านนะอันนี้นะฮะเลขไมล์แท้เข้าศูนย์ได้เลยเลยรับประกันบอดี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับด้านท้ายเลยอันนี้นะโอ้นั่งสบาย ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ นั่งสบายเลยอันนี้ นะครับไม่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 เมื่อยหลังไม่ว่าจะเป็นระดับปรับอะไรต่างๆตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยเลยนะครับรถตัวนี้จะมีไฟข้างบนเพดานให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะเดินทางไปไหนต่างจังหวัดผมว่า โอเคเลยนะสบายนั่งสบายผืนผ้าหลังคานี่ยังใหม่ๆกิ๊บๆเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นพื้นผ้ายางข้างล่างนี่เจ้าของเขาดูแลดีมากเลยนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะสวยมากครับคันนี้ครับ ครับผมสำหรับเจ้ารุ่นนี้ราคาผมบอกตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วเราจะโปรโมชั่นพิเศษ เราบอกก่อนว่ารุ่นนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถบ้านนะไม่รถไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูลแล้วก็ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นแบตเตอรี่ผมบอกก่อนว่าตัวนี้เจ้าของเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนจากศูนย์ด้วยประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง คุณใช้ยาวๆไปเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับวันนี้เราโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปเลยจาก สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เราไม่ขายพิเศษเลยครับลูกค้าเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีสามารถกู้เต็มได้เลยนะครับคันนี้ลูกค้าที่ดูรีวิวนี้อยู่นะครับสนใจอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อทีมงานเราได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์ไปบริการเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับเรื่องผ่านเรียบร้อยท่านไม่ต้องลงมานะเราขับคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลจีต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆแล้วก็รถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ